โลกเรามีเสื้อกันฝนสำหรับกันฝน มีเสื้อกันหนาวสำหรับกันหนาว แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีใครลืมอะไรไปหรือเปล่า เพราะดูเหมือนว่าจะมีอีกฤดูหนึ่งที่จะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนไทยเท่าไหร่
ประเทศเราร้อนมากในตอนนี้
จนทำให้เตอร์สงสัยว่า
ทำไมมันถึงไม่มีเสื้อกันร้อน
และนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราจะมาลองสร้างเสื้อกันร้อนว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงมากแค่ไหน
และนี่นะครับก็คือวัสดุสำคัญที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้
เราเริ่มโดยการใช้อลูมิเนียมฟอยล์เพราะคุณสมบัติของมันสามารถป้องกันรังสีและสะท้อนแสงออกไปได้ และมีคุณสมบัติในการกักเก็บอุณหภูมิ
โดยเรานะครับจะนำฟอยล์เนี่ยมาแปะข้างในตัว body ของเรานะครับเพื่อมาเป็นฉนวนกักเก็บความเย็นเพื่อที่จะไม่ให้มันออกมา
โอ้
ไม่ต้องรูดก็ได้มั้งอู้ร้อนเลยว่ะไอ้เหี้ย แค่นี้ก็ร้อนแล้ว สั่นมันติดผมกูมันติดผมกูโอ้ย ผมกูยิ่งมีน้อยๆอยู่
เหมือนรอบ
เหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนอะไร
เหมือนไอ้วิตัสอะ
เตอะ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  เตอะเตอะเตอะ ไปลองแล้วลองใส่ออกไปข้างนอกดู
และนี่ก็คือการทดลองที่1การทดลองเมื่อมีการติดตั้งฟอยล์อย่างเดียว
รถมา เราทดลองชุดรุ่นแรกโดยการเดินออกมากลางแดด ซึ่งก็ได้ผลการทดลองที่เร็วมากหลังจากออกแดดเพียงไม่ถึง1นาที
เป็นไงบ้างครับคุณปลาย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ร้อนไอ้สัส
จากการที่ผมได้ทำการสังเกตนะครับมนุษย์คนเรานะครับจะมีการสร้างความร้อนภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วฟอยล์เนี่ยจะมีการกักเก็บอุณหภูมิภายในและบางทีมันสามารถที่จะกักเก็บความร้อนของตัวเราได้นะ
ฮอต Arm up arm up
ถอดเสื้อเลยครับมันถอดเกราะไอรอนแมนเหมือนกันนะเนี่ย
มึงดึงข้างบนให้กูดิไอเนี่ยไอเนี่ยหัว
ไหนตรงไหน โอ้โหเหี้ยอากาศร้อนมาจากข้างในเลย
Hot hot from inside.
ทำไมมึงดูตัวร้อนเนี่ยวะ
กูจะไม่สบายเพราะงานนี่แหละไอ้เหี้ย
ผมจึงมีวิธีสำคัญนะครับในการที่จะสร้างความเย็นภายในตัวของเสื้อกันร้อนได้ นั่นก็คือการทำให้อุณหภูมิของผู้ทดลองนั้นเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้
เราก็เริ่มการลดอุณหภูมิกันเลยงะ เราตั้งใจที่จะทำให้ร่างกายเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่จะใส่เสื้อกันร้อน เพื่อให้ฟอยล์ที่อยู่ในชุดทำหน้าที่เก็บความเย็นให้กับตัวของเรา และทำให้ชุดกันร้อนมีประสิทธิภาพที่มากขึ้น
เราไม่เวลาขนาดนั้นมา เราไม่มีเวลาขนาดนั้นรีบทำให้ตัวเย็นที่สุด ตอนนี้ผู้ทดลองเราก็น่าจะเย็นลงพอสมควรแล้วนะมึงเหมือนเวดวิลสันเหมือนกันเนี่ย
ใครวะ
เดดพูล
โอ้
เออ
ไอ้ฉากนั้น
ตอนโดนเอาไปทดลองอะ
เฮ้ย
ไปไงบ้างครับ
น่าจะต้องทดลองอยู่ข้างนอกสัก10 นาที เสื้อกันร้อนรุ่นที่ 2 สามารถทำให้ผมรู้สึกเย็นได้อยู่สักพักหนึ่ง แต่หลังจากการยืนกลางแดดอยู่หลายนาทีทำให้ความเย็นในตัวของผมก็เริ่มหายไป
นะเหมือนกูโดนด้วยแล้วนะ <laughs> เหมือนกูกำลังทดลองด้วย ผมว่าผมไปก่อน
ตอนนี้นะครับ ถึงแม้จะร่างกายจะเย็นแต่ฟอยล์ไม่สามารถกักเก็บความเย็นได้ มันก็ยังร้อนอยู่ตอนนี้
และการยืนกลางแดดอยู่พักใหญ่ก็ทำให้เราเกิดไอเดียที่ทำให้ชุดสามารถรักษาความเย็นให้ได้นานกว่านี้
ไปด็อกเตอร์
ไป เตรียมการทดสอบต่อไปดีกว่า และกระบวนการต่อมานะครับ นั่นก็คือการติดตั้งความเย็นด้วย แหล่งความเย็นของเรา
ในเมื่อร่างกายเย็นอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้ผล เราก็เลยเพิ่มแหล่งความเย็นเข้าไปในชุด โดยใช้หลักการเดียวกับถุงเก็บของเย็น
เฮ้ยอันรอบนี้มัน work ว่ะโคตรเย็นโอ้โห เย็นมาก เฮ้ยไหลดึงไหลขึ้นดึงไหลขึ้นมา มีผ้าไหมเนี่ย
แต่ก็ตอนนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
มาเถอะตอนนี้โอ้โหเย็นมาเหอะแดดเมืองไทย
เออโอเคครับ
จากน้ำแข็งที่คุณติดตั้งให้หลายจุดเนี่ย มันช่วยกระจายไปทั้งตัวแล้วฟอยล์ช่วยเก็บความเย็นเข้าไป
<laughs> แต่ผมเห็นสภาพคุณแล้วแบบ มันบวมขึ้นมา
ไม่มีแดดหรอเสียดายที่ไม่มีแดดแต่อากาศนี่ก็ร้อนใช่ไหม
เออมันมีความอ้าวฝนไง
อากาศนี่กี่องศา
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ30 กว่าๆนะ
ตอนนี้ผมเหมือนอยู่阿拉斯ก้าเลย
ผมกับเตอร์ทดลองเดินตากแดดกันทั้งซอย ตัวชุดก็ยังทำให้ผมรู้สึกเย็นอยู่ และดูเหมือนว่าการใส่ความเย็นเข้าไปจะทำให้ชุดมัน work เราเลยตัดสินใจที่จะตากแดดกันต่อ โอ้ทั้งวัน
Things that bother you never bother me. I feel happy and fine. Ha ha! Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a
เฮ้ยถ่ายมากี่นาทีแล้ววะเฮ้ยอันนี้รู้สึกว่าเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะ เริ่มเย็นขึ้นแล้ว
อ่า
เพราะว่าความเย็นเริ่มกระจายไอ้ฟอยล์มันช่วยเก็บความเย็น
อ่า
และเมื่อมันใช้ได้จริง ผมและเตอร์ก็เดินออกไปเที่ยวในกรุงเทพ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เราได้
แสดงว่าเขาก็เห็นหมดเลยเดี๋ยวก็ทำอะไร โอ้เย็นอ่ะ ได้ครับ
อ่ะ ไปไหนอ่ะ
ชุดเนี่ยเที่ยวกรุงเทพสบายกรุงเทพเมืองเทพสร้าง
เออ
ไป บายบายกล้องเดี๋ยวบายกล้อง เย็นถึงใจ
A few moments later.
วิกฤตครับ
อ่าตอน
ตอนนี้ ชุดเริ่มทำการ self อะไรวะ destruction เหรอ
เออ
ใช่
มันเป็นเหมือนชุดสายลับไงที่แบบมันจะมีการแบบทำภารกิจเสร็จอะมันจะเริ่มทำลายตัวเอง
ต้องเดินจนหลุดเลยเนี่ยหลุดเองนะไม่ต้องไปเสียเวลาแกเลย
เออลองไปเดินอีกรอบไหมว่ามันอาจจะแบบสลัดหลุดแบบทีเดียวหมดเลยอะ <laughs> เป็นเสื้อผม
จากการทดลองทั้งหมดที่ผ่านมา นี่คงเป็นเหตุผลที่บอกคุณได้ว่า
ทำไมมันถึงไม่มีเสื้อกันร้อน
เพราะว่าถ้ามันจะทั้งยุ่งยากทั้งทรมานทั้งเสียเวลาขนาดนี้ เราแนะนำให้ซื้อเสื้อระบายอากาศดีๆสักตัวมาใช้เถอะ